ขั้นตอนการเตรียมดินเนาะ อันนี้ก็เอาดินหน้าบ้านเนาะ เอาดินมาถมตรงนี้มันเป็น มันเป็นข้างชายบ่อเนาะ ชายบ่อที่ปล่อยปลาไว้ มันก็จะมีมันต่ำน้ำมันขึ้นมาท่วมแล้วก็เลยขนดินมาใส่ ตอนนี้ก็จะปลูกผักเนาะ ตอนนี้ก็จะปลูกกะหล่ำปี นี่ตาสิงห์ก็จะเตรียมล้อมไม่ให้หมาเข้าเนาะ เอาสังกะสีมาล้อม หมาหมาซนมาก ถ้าปลูกอะไรเนี่ยหมาก็จะเข้ามาคุ้ยมาเขี่ยมานอนมาย่ำ ก็เลยต้องเอาสังกะสีล้อมไว้ ก็จะทำที่ปลูกผักกันเนาะ อันนี้ตาก็จะขุดหลุมเพื่อเตรียมเอาผักมาปลูก เพราะว่าทำผักหยอดเม็ดไว้น่ะ หยอดหยอดใส่ถุงดำไว้ อันนี้ก็เริ่มโตแล้วก็จะเอามาลงดินเนาะ ตาก็ตาก็จะขุดดินเตรียมดินรอ อันนี้ก็บ่อปลาเนาะ บ่อปลา มีเรือ มีเรืออยู่ลำหนึ่ง เอาไว้พายเล่น ก็ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้พาย อันนี้ก็จะมีพรหมิ พรหมินี่เอามาปลูกไว้เนาะ มาปล่อยไว้ กินได้นะคะ พรหมินี่บำรุงสมองนะ แก้อัลไซเมอร์เนาะ เนี่ย ยาย ยายน้องวายุก็จะเคยกินอยู่ แต่ตอนนี้ไม่อยู่กลางบ่อเนาะ เอากินไม่ได้เลย ก็ได้กินสดๆอ่ะ แต่งานวิจัยออกมาแล้วเนาะ พรหมินี่บำรุงสมองตาก็จะขุดดินเตรียม เตรียมปลูกเนาะ ขุดดินก่อน อ๋อ รถก็จะวิ่งกันไม่ได้ขาดสายเลย บ้านน้องวายุเนี่ย รถจะวิ่งกันตลอดเลย อันตรายเหมือนกัน เพราะมันเป็นทางออกไร่ออกนาเนาะ แล้วขึ้นไปก็จะตัด ตัดถนน รถวิ่งทางตรง รถก็จะวิ่งกันเร็วมาก เส้นนี้เตรียมอีกแล้วอ่ะ นี่กะหล่ำปีเนาะ เลยบงไว้ใส่ถุงดำไว้เนาะ ตอนนี้ตาก็จะเอาปลูกลงดินแล้ว เพราะต้นเริ่มโตแล้ว อืม ฝนตกพรำๆ ฝนตกพรำๆ ก็เลยต้องใส่หมวก ตาเลยต้องใส่หมวก ก็กำลังปลูกด้วย อื เราจะกรีดถุงทิ้งไปเลย ถุงดำเนาะ กรีดเอาถุงทิ้งไปเลย เราจะลง เอ้า ยังไม่ได้เอา ตาก็จะเป็นคนปลูก อันนี้ก็ยังรอปลูกเนาะ รอนี่บ่งไว้ อันนู้นก็ขนไปวางไว้มั่งแล้ว ทำที่ยาวอยู่ นี่ตาก็จะปลูกไปเรื่อยๆ ฝนก็ลงมาตลอดเลย ฝนเริ่มลงหนาแล้ว เดี๋ยวคงต้องยั้งก่อน น่าจะไว้ปลูกพรุ่งนี้ต่อ วันนี้คงจะพอแล้ว เพราะฝน ฝนพรำมาไม่ ไม่หยุดเลย เดี๋ยวก็ได้ป่วยกัน ไหนตา ดูซิ ดูหน้าคนปลูก อี ตาบอกไม่ย่อท้อ แม้ฝนจะตก ตาก็จะปลูก ก็จะปลูกไปเรื่อยๆ น้องวายุจะมาช่วย ตอนแรกน้องวายุมาแล้ว มาขุดหลุมแล้ว เลยฝนตกก็เลยให้ ให้กลับไปแล้ว เดี๋ยวป่วย พอฝนตกอย่างเงี้ย ทำให้ป่วยง่าย ตาก็เลยต้อง <coughs> ลุยคนเดียว โอ้ย ตาก็จะปลูกอย่างนี้เนาะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อืม ฝนก็จะตกไม่ได้หยุดเลยเนาะ ก็ยิบยับยิบยับ
รากมันเดินดี
อืม ฮะ
รากเดิน
อืม ไหนไหนดูรากสิ รากเดินดีใช่ไหม นี่แหละจะทำให้งาม อ๋อ ราก อ๋อ รากเยอะมากเลย อืม ก็จะงามนะ ก็จะโตอยู่ในถุงดำซะแล้ว ไม่มีเวลาจะมาลงดินเนาะ ตอนนี้ตาเขามีเวลาเขาก็เลยไปตัดไม้ตัดอะไรมาทำรั้วเนาะ ไม่งั้นก็ถ้าปลูกปุ๊บหมาก็จะมาย่ำ เพราะมีหมาอยู่สามสี่ตัว มันชอบมาย่ำ อืม มะม่วง ตอนนี้มะม่วงกำลังออกช่อเนาะ เรามีลูก ลูก น้อยๆน้อยๆเต็ม เต็มต้นเหมือนกัน มะม่วงหน้าบ้าน เพชรบ้านราช เพชรบ้านราชเนาะ มะม่วงมันเนาะ ตาก็จะปลูกแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ไปปลูกจนกระทั่งหมดนั่นแหละ ฝนก็ตกตาก็ไม่ยอม ตาบอกก็ปลูกไปจนเสร็จนั่นแหละ นี่แหละชีวิตชาวนาเนาะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ไม่ย่อท้อต่อฝน ฝนจะตกพรำๆไงก็ ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆเนาะ จนเสร็จเนาะ ปลูกแล้วดูสวยงามมากเลย นี่ตาสิงห์ก็ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ย่อท้อ ตอนแรกว่าจะเอาไว้ปลูกพรุ่งนี้ว่าฝนตก พรำๆหน่อยๆ ตาสิงห์ก็ไม่ยอม ปลูกเลย ตอนนี้ฝนก็เลยเริ่มหยุดแล้ว ฝนเข้าข้างตาสิงห์ แลดูสวยมากเลยเนาะ เดี๋ยวสักสองวันก็ เริ่มติดตัวแข็งแรงก็จะใส่ปุ๋ยเนาะ แล้วก็จะวิ่งกันไม่ได้ขาดเลยเนาะบนถนนเนี่ย อืม แลดูสวยเนาะ แลดูสวยงามมากเลย อืม โอ้ย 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 ขุดต่อเนาะ สวยมากเลย ตอนนี้ก็กำลังเนาะ เขาเรียกว่าเบี้ยเนาะ อืม ในที่สุด ตาสิงห์ กับปลูกหลุมสุดท้ายได้สำเร็จวันนี้หมดแล้ว ตาสิงห์เก่งมากเลย อืม นี่ปลูกหลุมสุดท้ายเนาะ ก็จะสวยสวยมากๆเลย อืม ก็จะสวยมากเลย ตอนนี้ก็รอดูการเจริญเติบโตต่อไปเนาะ ส่วนในวงนี้เนาะ เพาะผักกาดเขียวไว้ โตแล้ว เริ่มโตแล้ว ยังไม่ได้แยกปลูกเนาะ ส่วนในกระถางน้อยนี่ก็จะเป็นผักชีเนาะ ผักชีต้นหอม เริ่มขึ้นแล้ว ส่วนอันนี้ก็คือผักชีตักไอตาตั๊กแตน กินแก้มลาบแก้ม อะไรอร่อยอืมก็จะมีเนาะ เราปลูกกินเองมันก็จะปลอดสารพิษ ส่วนในกระมังนี่ก็จะเป็นกวางตุ้งเนาะกวางตุ้งสองกะละมัง นี่ ตาสิงเตรียมรดน้ำแล้วครับ ตาสิงเตรียมรดน้ำแล้ว เพราะฝนหยุดตกไปแล้ว <laughs> ฝนไม่ยอมตก เห็นตาสิงไม่ยอมเลิก ฝนก็เลยหยุดไปเลย ตาสิงรดน้ำแล้วครับ ก็จะรดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะรดจนหมด อืม อันนี้ได้แถวเดียว เพราะว่าชายบ่อ อยู่กับชายบ่อเนาะก็เลย จะได้แถวเดียว อืม อืมตาสิงรดน้ำ ก็จะได้จากน้ำจากบ่อปลานี่แหละเนาะรดน้ำผักเนาะ ส่วน เลี้ยงปลาได้กินปลาปลูกผักก็ ก็จะได้ตรงนี้เนาะ ก็จะเอาน้ำตรงเนี้ยรด บางทีก็ใช้น้ำประปาเนาะต่อสายยางมา ก็จะรดไปเรื่อยๆเนาะรดจนเสร็จเลย